EP นี้นะครับเราจะพามาทานร้าน shisen hanten by Chef Kentaro นะครับได้มิชลิน star ในปี 2023 1 ดาว จากเดิมได้ 2 ดาวนะครับ ตอนหลังมาเหลือ 1 ดาวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ อยู่ที่ชั้นที่ 35 โรงแรมฮิลตันออชาร์ดสิงคโปร์นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้านครับ ที่สั่งมาก็มีวากิว beef นะครับ อันนี้อร่อยมากครับจะมีเผ็ดๆนิดๆนึงครับ รสชาติดีมาก มี texture ให้เคี้ยวนะครับ อันนี้ถ้าเราสั่งเป็ดปักกิ่งนะครับ สั่งทั้งตัวนะครับ ก็จะมีเชฟนะครับมาหั่นให้เราดูกันที่ข้างๆโต๊ะเลยนะครับ ก็มีความชำนาญในการหั่นพอสมควรครับเชฟ รสชาติเป็ดอร่อยมากครับหนังกรอบนะครับ แล้วก็เชฟก็จะมาห่อให้เราให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำเองครับ ทางเชฟก็จะห่อใส่จานมาให้เราทานได้เองที่โต๊ะเลยนะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นซุปฟัวกรานะครับ ตัวนี้เป็นซุปตับห่านครับ อร่อยมากครับ รสชาติแปลกใหม่ครับ ไม่เคยได้ลองทานครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็ดที่เหลือแล้วก็เอามาทำเป็นข้าวผัดนะครับ ก็รสผมว่ารสชาติธรรมดาครับ ก็ตามแบบอาหารจีนทั่วๆไปนะครับ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ในส่วนของเต้าหู้เผ็ดนี่ก็ถือว่าดีครับ เป็นรสชาติที่แปลกครับ ก็อร่อยแต่มีรสชาติที่เผ็ดนิดนึงนะครับ ขนมหวานที่เราสั่งมาก็จะเป็นพุดดิ้งส้มยูซุแล้วก็ mango นะครับ อร่อยครับ ใครมีโอกาสก็ลองมาทานกันดูนะครับ มิชลิน star ครับที่สิงคโปร์ครับ